ตอนถือว่าให้พี่อรณตมาทำงานในช่วงนี้เป็นข้าราชการอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าไปนะคะ ก็จะมาเป็นจิตอาสาแบบเต็มตัวนะคะ ค่ะเชิญค่ะ เชิญพี่อรณตค่ะ
ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะพ่อครูแม่ครูสมณะ อาจารย์ดร.ใจเพชรกล้าจนหมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรมสำนึกดีผู้ใฝ่หาและรักสุขภาพทุกท่าน ดิฉันอรณต วัฒนะหัวหน้ากลุ่มงานสุขศึกษาโรงพยาบาลมหาสารคาม ปกติเนี่ยของน้องๆที่จะฟังในห้องซูมวันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ลงปฏิบัติด้วยตนเองแต่ตัวเองจะเป็นคนประสานงานกับ น้องๆรพสต.รวมทั้งจุดที่ฉีดวัคซีน รวมทั้งเครือข่ายกับจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่ว่าอย่างเรื่องข้าววิถีธรรมเนี่ย ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ทางมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยส่งข้าวมาให้มหาสารคาม1 ตันโดยท่านนายกเหล่ากาชาดร่วมกับทางโรงพยาบาลมหาสารคามได้จัดประสานกับ ภาคีที่เกี่ยวข้องทั้งจังหวัดนะคะจัดทำข้าวกล่องพร้อมรับประทานรวมทั้ง จัดหุงข้าวในโรงงาน ของจังหวัดมหาสารคามโดยให้โรงงานเขามีส่วนร่วมในการจัดหาอาหารแต่ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะคือถ้าให้ประชาชนทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่โรงพยาบาลเราจะเบาแรงลง ได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะทำเป็นโครงการวิจัยซึ่งเขาขอโครงการไว้ แต่ในโครงการวัตถุประสงค์ข้อที่2เลยคือเขาใช้แพทย์วิถีธรรม0 บาทรักษาทุกโรคยา9เม็ดของดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นวัตถุประสงค์ข้อที่2แล้วได้มีโอกาสไปเป็นวิทยากรร่วมกับทาง จิตอาสาของมหาสารคามนะคะหลักสูตร3 วัน เมื่อไปทำเนี่ย เราก็ถามว่าภาวะโควิดอยู่แบบนี้กลัวไหมเสี่ยงไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็มีการใช้มาตรการทางสาธารณสุขอย่างเข้มข้นนะคะว่าคนที่มาเรียนรู้ด้วยจะเป็นอสม.ที่ไม่ได้เดินทางไปไหนไม่มีใครเข้ามาในเขต หมู่บ้านเขานะคะเมื่อได้ทำแล้วก็รู้สึกว่า3 วันจากการประเมินผลเนี่ย ประชาชนจะดื่มน้ำปรับสมดุล ข้อที่1เนี่ย 100% แล้วการสวนล้างลำไส้ใหญ่จะประมาณ 30% แล้วทบทวนทำ 50% นะคะซึ่งตรงนี้เราถือบอกว่าจริงๆในชีวิตเขาก็มองว่า หมายถึงวัชพืชเนี่ยเอามากินได้เหรอสมุนไพรใกล้ตัวใกล้บ้านนะคะอันนี้ก็เลยอยากฝากนะคะว่าจริงๆตัวเองอีก คุณนิดหน่อยบอกว่า1เดือนก็คงประมาณ26วันนะคะ26วันนี่เกษียณอายุราชการแล้วนะคะก็เลยอยากขอให้ว่า จะขอได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วก็จะทำแพทย์วิถีธรรมอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามไม่ต้องลงทุน0 บาทรักษาทุกโรคเป็นหมอที่ดูแลตนเองทำวันนี้ได้ทันทีได้วันนี้นะคะอันนี้ก็อยากจะฝากนะคะ รายการก็คงจะหมดลงแล้วก็ขอเจริญธรรมขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ มูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยนะคะที่สนับสนุนหนังสือคู่มือรวมทั้ง ข้าวสารยาเขียวมาให้กับทางจังหวัดมหาสารคามนะคะเจริญธรรมสำนึกดี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สงสัยว่า คะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อรณต
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พอดีดูจอที่สื่อด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
เขา ค่ะเห็นว่ายังไงนะคะ
ทีแรกเห็นคุณนิดหน่อยคือเห็นจอดำแล้วก็เลยคิดว่าเวลาหมดแล้วไงคะก็เลยว่า
อ๋อ
ค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าเวลาหมดหรือเปล่านะคะเพราะว่าเห็นจอขึ้นดำแล้วถ้างั้นก็ เอาวีดีทัศน์ที่ส่งไปให้ก็ได้นะคะที่จะเผยแพร่เพราะว่าจริงๆได้ประสานกับพื้นที่รพสต.ที่วาปีปทุมนะคะว่าเป็นโรงพยาบาลสนามแต่ใช้วิถีธรรมเลยค่ะใช้สมุนไพรที่ผลิตเองแต่ผสมฤทธิ์ร้อนเข้าไปด้วยแล้วก็อบอาบ คือสมุนไพรเนี่ยเหมือนกับอบสมุนไพรก็คือใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าแต่เอาสมุนไพรให้คนไข้อบโดยใช้ผ้าห่มของตัวเองนะคะแล้วอาหารที่ทำในรพสต.บ้านหวายนะคะโรงพยาบาลสนามบ้านหวายเนี่ย เราใช้อาหารวิถีธรรมแล้วไม่เพิ่มขยะค่ะอาหารในห่อด้วยใบตองเมื่อทานเสร็จแล้วก็คือเอาใบตองไปลงที่ขยะเปียกแล้วก็สามารถจัดการขยะได้อย่างถูกต้องนะคะแยกขยะก็ถือว่าเป็นการที่ส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักปรับตัวอยู่กับโควิดให้มีความสุขนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วโควิดเนี่ยไม่น่าจะหมดจากประเทศไทยเราเร็วนะคะรู้สึกว่าสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นก็มาแล้วถามว่าวัคซีนครอบคลุมได้ไหมวัคซีนก็คงจะเป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะลดความรุนแรงของการเกิดโรคโควิดนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องปรับตัวปรับใจเราให้อยู่กับโรคโควิดได้อย่างมีความสุขแล้วก็ใช้ธรรมะในการบำบัดโรค หนังสือที่เหมาะสมนะคะที่ทำออกมาครั้งนี้เนี่ยถือว่า เอาไปให้ใครนี่มีแต่เกิดอยากได้อีกนะคะ อาจารย์นิดหน่อยเพราะว่า เล่มเล็กเหมาะสมกระทัดรัดแล้วที่สำคัญเนี่ยพออ่านแล้วทีแรกแรกเดิมนะคะก่อนที่โควิดระบาด เคยสั่งมา 5,000 บาทนะคะเอามาแจกวันละ30เล่มในโรงพยาบาลคิดว่าแจกเฉพาะคนที่สนใจที่จะอ่านจริงๆญาติผู้ป่วย พอแจกไปเสร็จปุ๊บ คนไข้ตื่นขึ้นมาตอนเช้ามาบอกว่าคุณหมอขอเพิ่มสัก1เล่มได้ไหมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ญาติเตียงข้างกันขอฉันอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่ใกล้ตัวแต่ว่าถ้าเอาให้ใครแล้วเกิดความภาคภูมิใจที่เขาได้นำไปปฏิบัติได้อย่างจริงจังค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
วันนี้ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้อยู่ในช่วงของรายการที่เรามาเล่าสู่กันฟังนะคะซึ่งมีพี่หนานะคะพี่หนาอรณตจาก โรงพยาบาล มหาสารคามนะคะพี่เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน
มารับโทรศัพท์ป้าหน่อย
สุขศึกษานะคะมาเล่าให้เราฟังซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าพี่หนายังทำงานอยู่อย่างเข้มแข็งนะคะเหลือเวลาอีกไม่ถึง1 เดือนท่านจะเกษียณแต่ว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ท่านก็จะไปทำค่ายสุขภาพกลุ่มเล็กๆนะคะเพราะเรารวมตัวกันได้ไม่เยอะใช่ไหมคะทำค่ายสุขภาพกลุ่มเล็กๆของแพทย์วิถีธรรมนะคะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในการพึ่งตนเองด้านการดูแลสุขภาพด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรมค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะในนี้มีพี่แดงพี่กุลชัยช่วยท่าน
ค่ะ
early retire ออกมานะคะท่านออกมาก่อนเนี่ยท่านเป็นรุ่นพี่ของข้าราชการบำนาญนะคะเดี๋ยวพี่อรณตก็จะตามมาแล้วเราก็จะมาเป็น จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมที่ทำงานเคียงคู่ไปกับพี่น้อง ที่เป็น พี่น้องนักวิชาการสาธารณสุขพยาบาลหรือพี่น้องทีมสุขภาพที่อยู่ในระบบนะคะซึ่งตอนนี้เราต้อง รวมพลังกันทั้งในระบบราชการและนอกระบบราชการนะคะเข้าไปช่วยกันนี่คือทีมสุขภาพแต่รวมทั้งพี่น้องประชาชนก็หันมาดูแลสุขภาพตัวเองกันอย่างเข้มแข็งเข้มข้นตอนนี้เราจะเห็นว่า ตามแนวทางที่ ดำเนินการมาตอนนี้จะเข้าทางที่ท่านอาจารย์ดร.สมนะคะได้บอกว่าวิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสที่ทำให้คนได้ หยุดทำบาปนะคะคือ หยุดในเรื่องของ หลายๆอย่าง การผิดศีลในแต่ละข้อตอนนี้หลายท่านได้หยุดเพราะสถานการณ์บังคับนะคะในช่วงนี้ค่ะ น่าเสียดายนะคะเวลาเรามีไม่มากแต่ว่าเราก็ได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะในการที่มานั่งคุยกันในวันนี้นะคะได้เห็นมุมมองของผู้บริหารที่ไม่ได้มองครั้งนี้เป็นวิกฤตแล้วนะคะแต่มองเป็นโอกาสชื่อรายการเราชื่อว่า เราคิดชื่อรายการกันอย่างหนักเลยนะคะสรุปออกมาว่า แพทย์วิถีธรรมด่านหน้าหรือพวธ.ด่านหน้าฝ่าวิกฤตโควิด -19 พอมาฟังพี่น้องแพทย์วิถีธรรมด่านหน้าจริงๆแล้วก็ เป็นวิกฤตที่เรามองเห็นประโยชน์นะคะเราเอาประโยชน์ได้ และเราก็ผาสุกได้ทำงานกันอย่างผาสุกได้พอเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วปรับใช้ด้วยได้นวัตกรรมใหม่หลายที่ก็ได้นวัตกรรมใหม่ออกมานะคะแต่ข้อสำคัญเลยที่เราเห็นนะคะพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมได้ส่งพลังแบ่งปันออกไปให้พี่น้องในพื้นที่ อย่างเรา มองอยู่ส่วนกลางนี้เราจะเห็นพี่น้องทำงานในพื้นที่กันอย่างเข้มแข็งเราทำได้เพียงแค่ส่งกำลังใจและวัสดุอุปกรณ์ไปสนับสนุนในที่ต่างๆนะคะในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะเราขอโอกาสให้อาจารย์ดร.สมได้ เป็นผู้สรุปรายการนี้ให้พวกเราก็แล้วกันนะคะว่าเรามานั่งคุยกันในวันนี้เนี่ยพี่น้องจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนได้ยังไงบ้างเรียนเชิญอาจารย์ดร.สมค่ะ
ธรรม ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น โอกาสที่ดีนะครับ ต้องขอบคุณทางอาจารย์ดร.หมอเขียวนะครับ ในฐานะที่เป็นแม่ทัพใหญ่นะครับขอบคุณอาจารย์ นิตยานะครับ ที่เป็นโมเดเลตในการ สื่อสารพูดคุยกันทั่วประเทศทั่วโลกกันวันนี้นะครับ ได้ฟังวันนี้จากหัวข้อแล้วก็ เห็นโอกาสนะครับเรื่องการฝ่าวิกฤต ของโรคโควิดที่ทั่วโลกเขาว่าเป็นวิกฤตนะครับ พอได้ฟังพี่น้องเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมเรา เท่าที่ฟัง ทุกคนเล่านะครับ ก็เห็นทุกคนมีความผาสุกในการทำงาน ไม่ได้ทุกข์กับทำงาน ไม่มีดราม่าไม่มีโอดครวญอะไรให้ฟังเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าการสถานการณ์โควิดในครั้งนี้นะครับ พี่น้องที่เราได้การ บ่มเพาะบำเพ็ญเพียรมา ถือว่าเป็นโอกาสที่พวกเราจะได้สั่งสมได้สร้างบุญบารมีนะครับ วิกฤตครั้งนี้ทำให้เราได้ ทุกคนได้แสดงออกและก็มีความตั้งใจเป็นโอกาสได้บำเพ็ญบารมีร่วมกัน ตามบุญบารมีของแต่ละคน เล็กๆน้อยๆที่คิดว่าเราเล็กๆน้อยๆแต่จริง มันมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวทุกอย่างนะครับ ทำทุกอย่างนั้นเกิดบุญเกิดกุศลกันทุกอย่างนะครับ เม็ดทรายเม็ดเล็กๆน้อยๆแสงเล็กน้อยรวมกันก็เป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นพลังบุญที่เชื่อมต่อหากันได้ เท่าที่ฟังวันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นอบอุ่นนะครับมีกำลังใจและมีอบอุ่น โดยที่สุดได้กันทุกคนน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนั่นก็เป็นพลังบุญที่ทำร่วมกัน ที่จะต้องบำเพ็ญร่วมกันกับอาจารย์ดร.หมอเขียวใจเพชรกล้าจนนะครับ ผู้ที่จะต้อง บำเพ็ญไปถึงพุทธภูมิพวกเราเองก็ เป็น ลูกโพธิสัตว์นะครับผู้ที่ผ่านพ้นที่จะข้ามโพธิสัตว์ได้คือต้องช่วยบำเพ็ญรักษามนุษย์รักษาเป็นหมอเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ได้เล่าการบำเพ็ญของพวกเราเกี่ยวกับ สถานการณ์โควิดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ ผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่เป็นพลังเหนี่ยวนำที่จะให้พี่น้องที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะ โอกาสที่มีบุญสัมพันธ์กับพวกเรานะครับ ทั้งในระดับตำบลในระดับชุมชนหรือใครที่อยู่อำเภออยู่จังหวัดก็เชื่อมบุญหากันนะครับทุกอย่างมันก็เป็นพลังที่จะต้อง ได้การทำงานร่วมกันทำให้ วิกฤตโรคร้ายครั้งนี้นะครับทั้งตัวเราเองได้บำเพ็ญทั้งพี่น้องประชาชนเองก็จะได้โอกาสได้ทบทวนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ทำด้วยกันนะครับสิ่งเล็กน้อยก็จะเป็นพลังบุญที่จะทำให้ โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าความทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลทั้งกายทั้งใจก็จะบรรเทาเบาบางไปได้นะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนได้บำเพ็ญในครั้งนี้แล้วก็ที่จะทำต่อไปร่วมกันนะครับขอบคุณครับขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับสาธุ
ขอบพระคุณอาจารย์ดร.สงฆ์ค่ะและขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านค่ะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามชมรายการของเรานะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ
พี่ไม่ถ่ายรูปแล้วครับพี่
<laughs> ถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปร่วมเลยครับถ่ายรูปร่วม
<laughs> พิธีกรเชิญได้เลยนะคะเดี๋ยว3 2 กุ้งอ่ะกุ้งต้องปิดแชร์กุ้งแชร์หรือเปล่า
ค่ะค่ะ
พิธีกรใช้ห้องนี้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะ
ยังไม่ได้ถ่ายเอาใหม่นะคะถ่ายภาพก่อนนะคะ3 2 1
คนนอกเขต
ตอนนี้เรามีพี่น้องอยู่2ห้องนะคะอีกห้องหนึ่งนะคะ3 2 1ขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะ
ค่ะ
จริงแล้วอันนี้นะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมแบ่งปันค่ะ และเมื่อกี้ก็คือกิจกรรมดีๆนะคะ
อันนี้มี
ซึ่งชาวแพทย์วิถีธรรมในช่วง New Normal นะคะ
เหนียวที่ว่า
ก็จะทำการบันทึกรายการกันนะคะ และจบรายการด้วยการถ่ายรูปร่วมกันอย่างที่เมื่อสักครู่ท่านเห็นในรายการนะคะ
ชื่อ เอาเบอร์ จะได้จบไปก็จะได้ปักเป้าให้ใหม่
ค่ะ และนะคะ จากที่ฟังมานะคะ ฟังไปนะคะ ก็คิดถึงบททบทวนธรรม2บทค่ะ อันนี้ขอโชว์หน้าบททบทวนธรรมนิดนึงนะคะ ที่เมื่อกี้ทางพี่หนามหาสารคามกล่าวถึงนะคะ บทที่159ค่ะ การให้หรือแบ่งปันเป็นที่พึ่งแท้ของโลก และข้อที่160ค่ะ การให้หรือการแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ คือความเจริญของจิตวิญญาณที่งดงาม มีคุณค่า และผาสุกที่สุดในโลกค่ะ เราพบ ว่าโควิดนะคะ ยุติธรรมมากเลยค่ะ ทุกคนเดือดร้อนทั่วหน้าเลยนะคะ